ก็อย่างที่ได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะแอป Clubhouse เนี่ยนะกลายเป็นกระแสทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะฮะเมื่อ Clubhouse นะฮะแอปโซเชียลน้องใหม่มาแรงสุดนะฮะจนหลายคนเนี่ยต้องถามหาว่าจะเข้าไปใช้งานได้ยังไง เพราะแอปนี้นะชูจุดเด่นเรื่องของความ Exclusive ที่สามารถใช้งานได้เฉพาะบน iOS เท่านั้น แถมสมัครแล้วก็ไม่สามารถใช้งานได้ทันที ต้องรอให้มีคนที่ใช้งานอยู่ก่อนแล้วนะฮะเชิญเราเข้าไปถึงจะใช้งานได้ ผู้ใช้งานเก่านั้นนะฮะจะมีคำเชิญแค่ 2 คำเชิญนะฮะ แต่ตัวคำเชิญนี้นะก็สามารถที่จะเพิ่มได้จากการที่ร่วมทำกิจกรรมต่างๆในแอป Clubhouse นั่นเองนะฮะ หรือมีอีกวิธีหนึ่งฮะเป็นการเชิญเพื่อนที่อยู่ในชื่อ contact ของเรา มันจะมีการสุ่มนะฮะเพื่อนใน contact ของเรานะฮะถ้าสมมุติว่าเพื่อนของเราเนี่ยได้ทำการลงทะเบียนเอาไว้รอไว้แล้วนะฮะมันจะมีการสุ่มขึ้นมาฮะให้เราสามารถที่จะเลือกกดให้เขาเนี่ยเข้ามาได้เลยโดยที่เราเนี่ยจะไม่เสียสิทธิ์ invite ของเราด้วยนะฮะ ก็ย้ำนะว่าเป็นเฉพาะการสุ่มรายชื่อเพื่อนใน contact เท่านั้นนะฮะไม่ใช่ว่าทุกคนที่อยู่ใน contact ของเราจะขึ้นนะฮะ เนื่องด้วยความ Exclusive นี้นะฮะทำให้เกิดกลุ่มคนหัวใสนะฮะเอา Invite เนี่ยที่มีนะฮะไปลงขายผ่านโซเชียลต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Twitter จนไปถึง Shopee กันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครเนี่ยที่อดใจรอคำเชิญไม่ไหวนะฮะก็ต้องอาจจะใช้วิธีนะฮะเงินแก้ปัญหานั่นเองนะฮะแต่ก็ต้องระวังตัวให้ดีนะฮะไม่งั้นอาจจะถูกหลอกได้นะฮะเนื่องจากว่าการที่เราจะเชิญ เพื่อนเนี่ยเข้าไปใช้งานใน Clubhouse เนี่ยเราจะต้องมีการ เพิ่มเบอร์เข้าไปใน contact ของเราก่อนนั่นเองนะฮะ